มันก็จะสับสนอยู่นิดนึง
เมื่อก่อนผมไปท่าพระจันทร์ข้างถนนมีการเช็คพระองค์ละ20ใช้วิธีเอาพระมากำไว้ในมือองค์ไหนแท้จะตัวสั่น
ทำงี้
จริงเหรอคะ
วัดคืบ
เฮ้ยพลังจิตเลย
วัด
ปั่นใจ พลังจิต
มันมีแบบนี้ด้วย กูเอาเพื่อนมาขายหรือเปล่าเนี่ย มันมีพี่ๆผมเขา รับตรวจเช็คพระด้วย
อ่า
ตอนนี้อยู่เปล่าไม่รู้
ใช้วิธีนี้อ่ะ
พอตรวจเช็คเสร็จอันนี้ดู อันนี้ดีอันนี้แท้อันนี้ไปอันนี้มีราคาก็ เฮ้ยผลออกมาดูเลย ขายไหมลุง
แค่นี้เหรอ
ได้ตังค์ด้วยไง ได้ตังค์ด้วยแล้วก็ได้เห็นพระด้วย ดีได้เช็คพระด้วยได้ตังค์ด้วยไง
อ่า
แล้วก็ของเข้าด้วยเป็นกลยุทธ์
อ๋อไม่เอา
แต่ได้เงินด้วยคนไปเช็คก็เสียเงินนะบางคนเขาไม่คิดอะไรอ่ะองค์หนึ่ง50 บาทอย่างเงี้ยเขามี2 องค์เขาก็ให้ดูละแต่เสีย100 นึงเขาก็ happy ละใช่ป่ะ ตอนนี้คนที่จับพลังตอนนี้ไส้เลื่อนละ สั่นมาก มันมีของจริงก็มีของไม่จริงก็เยอะต้องดูดีๆ